กรณีที่ผู้ใช้เพจออนไลน์ที่ใช้ชื่อว่าซ้อปลามาดามลูกเหนียงในจังหวัดสงขลาอ้างว่าถูกตำรวจยักยอกเงินไปกว่า 5 ล้านบาทขณะที่เข้าไปตรวจค้นบ้านเมื่อหลายวันก่อนนะคะ คดีนี้มีมุมที่น่าสนใจนอกเหนือจากที่ตำรวจจะแจ้งความกลับแล้วนะคะ ยังพบว่ามีผู้เสียหายจากการออมเงินที่บ้านซ้อปลาเข้าไปบุกที่บ้านค่ะจะไปทวงเงินหลังจากพบว่าปิดบัญชีไม่ยอมจ่ายเงินตามที่นัดเอาไว้ค่ะ ผู้เสียหายจากการออมเงินบ้านซ้อปลาและลูกแชร์เข้าไปทำร้ายคนในบ้านนางสาวกมลวรรณปิ่นทองพันธ์หรือซ้อปลามาดามลูกเหนียงในตำบลป่าขาดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะหลังนางสาวกมลวรรณประกาศแชร์ล่มไม่มีเงินจ่ายคืนลูกแชร์แล้วนะคะก็เลยทำให้มีผู้เสียหายเกิดขึ้นหลายร้อยคน พวกเขารวมตัวกันไปที่บ้านของนางสาวกมลวรรณเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะเพื่อที่จะไปทวงเงิน คนที่เสียหายเขาบอกว่าติดตามข่าวที่นางสาวกมลวรรณอ้างว่าถูกตำรวจชุดสืบสวนภูธรสงขลายักยอกเงิน 5 ล้านบาทขณะที่เข้าไปตรวจค้นบ้านเมื่อหลายวันก่อน แต่ก็พบพิรุธหลายอย่างนางสาวกมลวรรณพยายามจะสร้างเรื่องเพื่อที่จะบ่ายเบี่ยงการจ่ายเงินออมให้กับลูกบ้านหรือไม่ เพราะนัดกันเมื่อ 26 กันยายนที่ผ่านมาว่าจะจ่ายเงินให้นะคะแต่พอถึงวันก็ไม่สามารถติดต่อนางสาวกมลวรรณได้วงแชร์ก็เปียไม่ได้แล้วก็ปิดตัวลงไปปิดบัญชีหนีพวกเขาก็เลยรู้ตัวแล้วว่าถูกหลอก ผู้เสียหายที่ร่วมลงทุนออมเงินและเล่นแชร์ในจังหวัดสงขลามีอยู่ประมาณ 100 คนค่ะไปแจ้งความกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาให้ดำเนินคดีนางสาวกมลวรรณฐานความผิดฉ้อโกงประชาชนความเสียหายในเบื้องต้นกว่า 10 ล้านบาทนะคะ และในวันพรุ่งนี้พันตำรวจโทขวัญชาติจันทะสารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาที่นางสาวกมลวรรณอ้างว่ายักยอกเงินไป 5 ล้านก็จะไปแจ้งความผิดฐานแจ้งความเท็จ และหมิ่นประมาทค่ะ